โอ้ยน้ำเย็นเป็นบ้าเลยวันนี้เออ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 
อะจึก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 ใส่ตูดใส่ตูด
เออ อะไรนะครับเนี่ย
ชอบไหมจ๊ะ
เออนายน้อยจะมาเต้นให้ผมดูทำไมล่ะครับเนี่ย
ท่าเนี้ยข้าอุตส่าห์คิดเพื่อเจ้าเลยนะใส่ตูดเยอะๆใส่ตูดเยอะๆเผื่อเจ้าจะชอบไง
โอ้ยนายน้อยครับเลิกพูดอะไรแบบนี้กับข้าเถอะครับข้าขนลุกนะ
อืมไม่อ่ะข้าจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเจ้าจะตกหลุมรักข้า
เออนายน้อยครับอย่าฝืนใจข้าเลย
เจ้าต่างหากเล่าที่ฝืนใจตัวเองอ่ะ
เออข้าเนี่ยนะฝืนใจตัวเองนายน้อยนะหากเราที่กำลังพยายามฝืนใจข้า
นี่ถ้าข้าจะฝืนใจเจ้าอ่ะข้าสั่งคนมัดมือมัดขาเจ้าไว้บนเตียงแล้ว
เออ
แบบนั้นน่ะเขาถึงเรียกว่าฝืนใจแต่เนี่ยสิ่งที่ข้าทำอ่ะเขาเรียกว่าอืมกำลังจีบเจ้าต่างหากเล่า
เออจีบข้า
ใช่อะสิเขาก็เรียกว่าจีบกันไง
จีจีบข้าเนี่ยนะ
ก็ใช่ไงอืมผู้ชายบ้าอะไรอ่ะดูไม่ออกด้วย
เออแต่ว่านายน้อยครับ ข้าข้าไม่ได้ไม่ได้ชอบผู้ชายอ่ะ
ข้าก็ไม่ใช่ผู้ชายนี่ข้าก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่ชอบเจ้าอยู่ที่ว่าเจ้าอ่ะจะยอมชอบข้าเมื่อไหร่
แต่ว่าถ้าข้าไม่ได้ชอบแบบนี้ข้าอาจจะไม่มีทางชอบท่านก็ได้นะครับ
ข้าไม่ยอมแพ้หรอกแม้ว่าตอนเนี้ยเจ้าเองจะยังไม่ชอบข้าแต่ข้าก็จะพยายามข้าจะสู้จนกว่าจะสามารถทำลายกำแพงหัวใจเจ้าได้และหลังจากนั้นเราก็จะได้แต่งงานกันเนาะ
โอ้ยนายน้อย
เอางี้ข้าเต้นให้เจ้าดูอีกทีแล้วกันนะเออเอ้าเดี๋ยวดิ
เออข้าหิวข้าวครับ
นี่เจ้าจะหนีข้าไปไหนแล้วเนี่ยยาโตะรอข้าก่อน
หยุดเออ
หืม หวาโลเจ้าไม่ยืนดักหน้าพวกข้าทำไม
ข้า ถามหมดใจตัวเองแล้วข้าไม่อาจขาดนายน้อยได้ครับ
โอ้ยนี่ข้าก็บอกแล้วไงว่าเจ้าไม่ใช่สำหรับข้าเพราะอย่างนั้นเลิกตามตื้อข้าได้แล้วน่ะ
ไม่ได้หรอกครับ เมื่อก่อนข้าก็คิดว่าข้ายอมอยู่กับนายน้อยเพราะว่าแค่อยากได้เงินอยากได้ยศอยากได้สิ่งของแต่วันนี้วันนี้ข้าไม่ได้อยู่กับนายน้อยแล้วข้ารู้หัวใจตัวเองว่าข้ารักนายน้อยจริงๆครับเฮ้ยก็ดีดีแบบนี้นายน้อยครับนายน้อยเจอคนที่รักนายน้อยแล้วครับ
แต่ว่าข้าไม่ได้รักเขาไงข้ารักเจ้าต่างหาก
ฮะเออแต่แต่ว่านายน้อยต้องการคนที่รักนายน้อยไม่ใช่เหรอครับนี่ไงครับนายน้อย
ก็บอกว่าข้าไม่ได้รักเขา ข้ารักเจ้าจะบังคับข้ายังไงข้าก็รักเขาไม่ได้หรอก
เอ้าถ้าอย่างนั้นก็เหมือนกับผมไงขอรับก็ผมก็ยังไม่ได้รักนายน้อยนายน้อยจะบังคับยังไงจะทำยังไงก็ผมก็ไม่อาจรักนายน้อยได้
มันไม่เหมือนกันซะหน่อย
มันไม่เหมือนกันตรงไหนล่ะครับนายน้อย
ก็มันไม่เหมือนตรงที่ข้ารักเจ้าแต่ว่าเจ้ายังไม่ได้รักข้าแต่ว่าไอ้คนเนี้ยมันรักข้าแต่ข้าก็ไม่ได้รักไอ้คนนี้ไง
อ่ะฮะอะไรเนี่ยครับนายน้อยงง
เออน่ะเอาเป็นว่ามันไม่เหมือนกันแล้วกัน
นี่อย่าบอกนะครับนายน้อยชอบไอ้หัวจุกนี่เหรอ
เออใช่แล้วคนนี้แหละคนที่ข้าจะแต่งงานด้วย
อ๋อเพราะเจ้านั่นเองที่ทำให้นายน้อยเปลี่ยนไปทำให้นายน้อยอ่ะเลิกกับข้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หัวแดงข้าข้าไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
แกกับข้ามาตัดสินกันว่าใครที่อยู่กับนายน้อย
ฮะเฮ้ยจะต่อยกันแย่งข้าเหรอโอ้ยฟินเวอร์ยาโตะสู้สู้ยาโตะสู้ตายยาโตะไว้หลายสู้ตายตู้สู้เออนี่แกแกจะทำอะไรของแกวะ
ฮะก็มาตัดสินกันแบบลูกผู้ชายไงเล่า
เอ้ยก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้คิดอะไรกับนายน้อยซะหน่อยแกรักนายน้อยแกก็ไปถามจีบนายน้อยเองดิวะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันซะหน่อย
แต่ว่านายน้อยเป็นคนพูดเองว่านายน้อยอะชอบแกไงเล่า
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้าเล่าข้าไม่ได้ไปทำอะไรนายน้อยซะหน่อยนายน้อยเขามาชอบข้าเองอะ
อ๋อ นี่เจ้ากำลังจะพูดดูถูกข้าหาว่าข้าพยายามแทบตายแต่ทำยังไงนายน้อยก็ไม่รักแต่เจ้าไม่ได้ทำอะไรเลยนายน้อยก็มารัก <laughs> เจ้าจะดูถูกข้ามากเกินไปแล้วนะ
โอ้ยนี่ไปกันใหญ่แล้วข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นซะหน่อยนี่พวกเจ้าจะทำอะไรกันเนี่ยถ้าจะต่อยกันก็รีบต่อยดิข้าอยากดูแล้ว
โอ้ยทำไมข้าต้องต่อยด้วยล่ะเนี่ยข้าไม่ได้อยากแย่งนายน้อยมาซะหน่อยอะ
เฮ้ยงั้นเอางี้เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าต่อยกันแล้วใครชนะข้าจะยอมตกเป็นของคนนั้นละกัน
เออ จริงเหรอครับนายน้อย
อืมถือว่าคนที่ชนะเป็นคนที่คู่ควรจะอยู่ข้างกายข้าแม้ว่าหัวใจข้าจะเป็นของยาโตะแต่ว่าข้าเป็นคนพูดคำไหนคำนั้นน่ะ
ดีแหละมาฉันสู้ไม่ถอยแน่ไอหัวจุก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวดีว่าเอ้ยจริงด้วยถ้าเกิดว่าเราแกล้งแพ้นายน้อยอาจจะเลิกยุ่งกับเราก็ได้มาฉันโอเค
ดีถ้างั้นแลกกันคนละหมัดฉันให้แกต่อยฉันก่อนเลย
เออก็ได้ต่อยเบาๆก็ได้วะอ่ะเอานะเออ
เออเออเอ้ย
เอาเอาเฮ้ยตื่นมาดิเฮ้ย
ยาโตะชนะ
โอ้ย
ยาโตะจ้ายาโตะชนะแล้วจ้ายาโตะได้เป็นของฉันแล้วจ้าฉันเป็นของยาโตะแล้วนะจ้า
ลุกขึ้นมาดิวะ <laughs>
เออนายน้อยขอรับรู้สึกว่าช่วงนี้อารมณ์ดีเป็นพิเศษนะครับ
ก็แน่อยู่แล้วนี่ลุง ก็หลานลุงอ่ะโดนใจข้ามากเลยนะ
<laughs> ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่านายน้อยจะชอบไอ้คนบ้านั่น
<laughs> สเปคข้าเลยแหละ
แล้วว่าแต่คนที่จะมาอยู่ข้างกายนายน้อยในรอบของเดือนนี้ยังจะให้กับผมไปจัดหามาให้อีกไหมครับ
อืม นี่ถึงรอบเปลี่ยนคนแล้วเหรอเนี่ย
ครั้งเนี้ยข้าไปเจอผู้ชายอยู่คนหนึ่งครับนายน้อยอาจจะชอบนะครับ
หึยังไงเหรอ
พ่อกับแม่ของมันเป็นฝรั่งเต็มตัวหน้าตามันเลยออกตีตีหน่อยเป็นผู้ชายตัวสูงตั้งร้อยห้าสิบแถมตรงพุงของมันก็มีกล้ามเป็นมัดๆทรงผมก็เท่ดกดำเกลี้ยงเกลาไม่มีสักเส้นสะอาดสะอ้านมากเลยครับนายน้อยรู้จักอาจจะชอบนะครับ
เออไม่เอาดีกว่า ข้าว่าข้าเจอคนที่ข้าถูกใจจริงๆแล้วแหละ
ฮะนี่นายน้อยหมายถึงไอยาโตะเหรอครับ
อืม
หรือว่านายน้อยจะให้กับผมหาคนไว้สำรองก่อนไหมครับเพราะว่าเดี๋ยววันหนึ่งถ้านายน้อยเบื่อยาโตะจะได้เปลี่ยนคนได้ทัน
นี่ไม่ต้องแล้วแหละนะข้าว่าเอางี้ดีกว่า ยกเลิกไปเลย ไม่ต้องหาผู้ชายที่ไหนไม่ให้ข้าอีกแล้ว
หาเอาจริงเหรอครับนายน้อย
อืมข้าว่าข้าเจอคนที่ข้ารักเขาจริงๆแล้วแหละ
เออแต่ว่านายน้อยนายน้อยจะยกเลิกประเพณีหาผู้ชายจริงเหรอครับ
อืม
เอาเอาเอาแน่เหรอครับนายน้อย
แน่สิ
นายน้อยจะไม่เผื่อไว้ยามฉุกเฉินเหรอครับ
โอ้ยไม่เอาแล้วแหละลุง สำหรับรักครั้งนี้ สำหรับคนคนนี้ข้าจะขอเดิมพันทุกอย่างในชีวิตข้าไว้ที่เขาแค่คนเดียว
เออเออ นายน้อย
วันนี้จบแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเลยนะและใครไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งฝากกดด้วยแล้วกันนะครับผมและสำหรับใครนะที่อยากจะสนับสนุนนะฮะทุกคนครับให้ให้พวกเราได้มีกำลังใจในการทำหนังจากเกมแบบนี้ไปเรื่อยลงทุกๆวันแบบเต็มเรื่องนะทุกคนครับก็สามารถสนับสนุนได้ทาง True Wallet แล้วก็บัญชีธนาคารพร้อมเพย์ตามที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนล่วงหน้าเลยนะครับผมขอบคุณครับแล้วไว้วันพรุ่งนี้มาดูหนังกันใหม่นะครับผม